โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีคลิปสองเนาะสวัสดีคลิปสองก็จะพูดว่าถ้าเสื้อผ้าฝ้ายโอลมมาเย็นมากเลย ถ้าผ้าฝ้ายนะคะ ถ้าลูกค้าเขาเตี้ยหมายว่าเขาแค่ร้อยร้อยสี่ฝาห้าสิบฝาอะไรเงี้ย ถ้าเขา แต่เขาอ้วนใช่ไหมคือเสื้อคือเสื้อมันยาวแล้วคือพยายามก็คุณสุแนะนำให้ต่อชายเป็นดอกเดียวนะคะ แล้วก็แล้วก็โซ่ก็คือโซ่ไม่ต้องวิ่งเยอะ คือคือโซ่ไม่ต้องวิ่งเยอะ คือวิ่งรอบเดียวหรือสองรอบ แต่คุณสุแนะนำให้วิ่งเมนรอบหนึ่งแล้วก็วิ่งอีกอีกรอบเดียวก็ก็ใส่ดอกไปเลยนะคะ เพราะว่าเขายาวแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อถ้า เอ็กซ์ แอล หรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คือเขายาวแล้ว พอยาวแล้วคือถ้าเราต่อชายเข้าไปอีก คือเขายิ่งจะยาวแล้วมันจะไม่ balance กันนะคะ ก็คือทำพยายามทำให้มัน balance กันนะคะ โอเคนะคะพอดีเห็นเพื่อนทำก็แนะนำอันไหนที่แนะนำได้ก็จะแนะนำนะคะนะคะ อย่างคืออย่างของคุณสุนี่คือ คือคุณสุทำแขนแค่ เพราะว่าคุณสุก็ ก็ไม่อยากให้แขนมันยาวคุณสุก็ต่อดอกเดียวอะคือดอกมะลิดอกเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุก็จะต่อดอกเดียวส่วนชายคุณสุก็จะต่อดอกหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้ามันสั้นเพราะว่าของคุณสุมันอกมันสามแปดใช่ไหมถ้าสั้นแล้วคุณสุก็จะทำสองดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราใส่กับผ้าถุงก็คือก็คือสั้นเขาสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะเขาจะพอดีแล้วเราก็ใส่ดอกเดียวอะไรนะคะ แค่ประดับเขาขึ้นมานิดหน่อยก็พอแล้วก็แล้วก็แล้วก็เราก็ไม่ต้องวิ่งโซ่เยอะนะคะแล้วคือเราวิ่งโซ่แค่แค่แค่เมนแล้วก็อีกแถวหนึ่งเพื่อให้มันดูเป็นห่วงขึ้นมาห่วงห้าอีกแถวหนึ่งแล้วก็ทำแล้วแถวที่สามก็ทำดอกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำดอกเดียวนะคะ ถ้า ถ้าถือว่า มันตัวสั้นคือมันตัวสั้น แล้วเราค่อยทำคือลูกค้าเขาอวบ คือเวลามันตัวสั้นแล้วลูกค้าอวบคือมันจะล้างขึ้น พอล้างขึ้นตอนนี้ตัวเราก็ทำสักสองดอกอะไรเงี้ยนะคะนะคะ เพื่อให้มันลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคตอนนี้ก็จะมาพูดถึงผ้าถุงว่าคุณสุเหลืออะไรบ้างนะคะคุณสุเหลือดำ เหลือดำลายขอตัวนี้นะคะนะคะเหลือดำนะคะ อันนี้พูดถึงดำก่อนนะคะลายขอตัวนี้ผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ลายขอตัวนี้นะคะ ตัวนี้นี่คือตัวนี้มาเมื่อวานนะคะ ตัวนี้ที่บอกว่าลายอ่าลายดอกพิกุลแล้วก็ ทอเต็มทอครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คืองานจกเขาครึ่งครึ่งครึ่งนะคะนะคะ ก็มา มามามาสองตัวสามตัวนะคะ เดี๋ยวคุณสุขอวางลงพื้นแล้วกันงั้นมันจะบังแสงที่มันสะท้อนใส่ ใส่อ่า มือถือคุณสุนะคะโอเคตอนนี้พอดีเมื่อวานผ้าถุงมาใหม่ปรากฏว่ามาปุ๊บก็ ก็มีคนซื้อเลยมันก็เลย ได้มาไลฟ์นิดหน่อยนะคะก็คือก็คือก็คือได้ คือได้มาไลฟ์ไม่เยอะนะคะก็ไม่เยอะนะคะ ตัวนี้สวยมากแต่เหลือผืนเดียวนะคะเนาะเมื่อวานนี้เขามาซื้อที่บ้านเลยนะคะ <laughs> ซื้อไปกับเป็นสิบสิบผืนนะคะมาสองรอบเลยนะคะตัวนี้เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะหรือว่าเป็นน้ำตาลไหมนะคะเป็นน้ำตาลไหมนะคะ น่าจะเป็นน้ำตาลไหมนะคะ เหมือนโกโก้เหมือนน้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปรากฏว่าเขาทอนะคะสีทอยกดอกของเขานะคือยกดอกขิดเขาเนี่ย เขาทำเหลืองกับฟ้าน้ำเงินเห็นไหมคะแล้วก็มีตัวเทาผสมเห็นไหมคะมันเลยทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ เนาะ สวยมากเลยเห็นไหมคะใส่กับเสื้อคุณสุตัวนี้ยิ่งสวยเห็นไหมคะ สวยมากนะคะแต่มันแต่มันมาแค่สามผืนคุณสุซื้อได้แค่สามผืนตอนนี้คุณสุขายไปแล้วสองก็เลยเหลือตัวเดียวนะคะคุณสุก็ขายสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าผืนเดียวคุณสุขอสองร้อยคุณสุขอค่า ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะโอนสามสิบแล้วก็ไปทางสี่สิบนะคะถ้าถ้าหนึ่งผืนสองผืนสามผืนแต่ถ้าสี่ผืนคุณสุก็ส่งฟรีคือสองร้อยห้าสิบคือสี่ผืนพันแต่ส่งฟรีนะคะโอเคแล้วแล้วอีกตัวที่มาใหม่ก็คือตัว นะคะจะออกน้ำเงินอมอมเขียวมิ้นนะคะน้ำเงินอมเขียวมิ้นนะคะเขาก็สวยมากนะคะสวยมากนะคะ แต่เขาคนละลายกันนะคะหรือลายเดียวกันเดี๋ยวจะดูให้นะคะ ลายเดียวกันนะคะแต่เขาคนละสีใช่ไหมมันก็เลยโดดเด่นตัวนี้จะเป็นมอมอหน่อยนะคะลายเขานะคะลายเขาไม่ได้ฉูดฉาดขึ้นมาเพราะว่าเขาใช้สีเล่นสี เหลียบๆกันนิดๆนะคะแต่ตัวดอกเขาในตรงนี้เด่นขึ้นมานะคะเขาเป็นสี ทุนทุ เป็นสีไงคะ ไม่ ไม่จาดไม่ ไม่โดดไม่ไม่โหลอะเป็นสีแบบ ผสมกันที่ออกมันพูดไม่ถูกอะนะคะตัวจริงเขาเขาจะฟ้าก็ไม่ใช่เขาจะเทาก็ไม่ใช่เขาจะ เขียวก็ไม่ใช่เหมือนเขาทอผสมกันเหมือนตัวนี้ เขียวผสมฟ้าผสมอะไรของเขานะคะออกมาก็ดูเก๋ดีนะคะดูเก๋ดีเนาะ พอดีคุณสุตัวนี้คุณสุก็ต้อง ขยับขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้มัน แต่ก็โอเคนะเท่านี้ก็ และดำตัวหนึ่งคือตัวนี้ที่มีคาดนะคะมีคาดบนเห็นไหมคะและเกสรของดอกพิกุล พิกุลเขาจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะเป็นดอกเป็นฝ้ายเป็นฝ้ายเหลืองดอกอ่อนๆออกมาก็ก็เลยเก๋นะคะคุณสุก็มีสามลายนะคะสำหรับขาวดำนะสำหรับงานขาวดำนะคะ งานขาวดำนะคะ แล้วก็ใส่ไปได้เลยคือเราก็ไม่ต้องไปตัดเนาะสองร้อยห้าสิบก็น่าจะจบแล้วนะคะเพราะเราไปงานเราก็ไม่ได้อยู่นานนะอย่างมากก็ สองสาม ชั่วโมงนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตัดอะไรให้มันมากมายนะคะ อันนี้ก็โอ้ลมมาแล้วค่ะนะคะน่าจะปิดพัดลมได้นะ ลมเย็นๆแล้วนะคะคุณสุชอบลมธรรมชาติมากกว่าลมของพัดลมนะพัดลมนี่ก็ดูร้อนๆนะคะเดี๋ยวคุณสุลองปิดพัดลม เพราะว่าเพราะว่าถ้าลมธรรมชาติมาเรา เราต้องรับลมธรรมชาตินะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะเย็นกว่าเยอะเลยแล้วก็มันจะเย็นแบบสดชื่นนะคะคุณสุก็ชอบมากอันนี้คือสียอดฮิตที่คุณสุพูดถึงคือสีเปียกมังคุดนะคะแล้วลายตะหล่องกันเขาว่า <laughs> ลายเดียวกันที่คุณสุใส่นะคะแต่เป็นสีเปียกมังคุดนะคะ นะคะลายเดียวกันเขาจะยกฝ้ายขึ้นมานะคะเขาจะนิ่มๆนะคะดูตรงตีนจกเขานะคะ สวัสดีคุณสุเหลือน่าจะผืนหนึ่งนะคะตอนนี้ สองผืนนะคุณสุเหลือสองผืนนะคะ คุณสุเหลือสองผืนนะคะ พอปิดแล้วลมก็หายนะคะเหลือสองผืนนะคะถ้าใครจะรับหนังก็โอเครับได้นะคะ รู้ว่าไม่หลุดเปล่าคงไม่หลุดนะคะ และอีกสีอีกสีหนึ่งลายตะหล่องก็คือสีที่คุณสุใส่นะคะ สีที่คุณสุใส่เนาะก็คือสีเดียวกันนะคะ คุณสุไปให้เขาอัดผ้ากาวให้ ก็ไม่ค่อยเรียบเหมือนโรงงานนะคะเขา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 ก็พยายามแต่มันก็ไม่เรียบเนาะเพราะว่าใช้เตารีดเล็กใช่ไหมคะ นะคะเขาแต่โรงงานใช้เครื่องนาบเครื่องใหญ่นะคะวิ่งเข้าไปเลยนะคะมันก็เลยเรียบนะคะคุณสุก็ไปจ้างเขาอัดผ้ากาวก็ไม่เรียบนะคะก็ให้เขาไปแก้แล้วแก้อีกก็สงสารเขา <laughs> แต่เขาถามว่าพอไปได้มาก็ดีกว่าเราทำเองเพราะว่าคุณสุทำเองก็ทำไม่ได้ค่ะพยายามทำยังทำไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มาใหม่นะคะเป็นเขียวมิ้นอมฟ้านิดๆนะคะตัวนี้นะคะ เขียวอมฟ้านิดๆนะคะก็สวยดีนะคะเพราะเขาไหลทั้งผืนเนาะ ตัวนี้เหลือผืนหนึ่งนะคะตัวเปียกมังคุดที่คุณสุบอกว่าสวยนะคะที่คุณสุบอกว่ามีสีเหลืองผสมนะคะ สีเปียกมังคุดใส่กับสีเปียกมังคุดก็ใส่กับเสื้อสีนี้ได้นะคะใส่ใส่เสื้อกับสีเขียวนมอะไรสีมิ้นท์อะไรสีเขียวพวกสีเขียวเขียวใส่ได้นะคะเพราะว่าเขามีเหลืองมีอะไรนะคะปรากฏว่าร้อนแล้วค่ะลาลมมารู้สึกว่าปิดนะคะ เวลาปิดลมก็หายเวลาเปิดลมก็มามาอีกแหละ นี่ยังไงเนี่ยพอลมมาลมก็มา อ่าให้มันได้อย่างนี้สินะคะทีนี้มีสีหนึ่งที่มานะคะสีเทานะคะสีเขียวนะคะที่ที่คุณสุโชว์ให้ชมคุณสุเหลือสองผืนนะคะที่มาเมื่อวานนะนะคะ เหลือสองผืนนะคะ ตัวนี้เป็น ลาย น้ำไหลผสมขิดนะคะยังเหลือผืนหนึ่งคือสีเปียกมังคุดนะคะนางก็สวยนะคะแต่ขนางก็เหลืออยู่ผืนหนึ่งเนาะจะล้มแล้วเนี่ย นะคะ นางเหลือผืนหนึ่งนะคะ นางก็โดดเด่นดีนะคะก็สวยสไตล์นางเลยเนาะ สวยสไตล์นางนะคะ สีหมากสุกนะคะ สีหมากสุกนะคะ สีหมากสุกนี่เพิ่งมาเมื่อวานนะคะ อันนี้คือสีหมากสุกนะคะ สีผู้เฒ่าบ้านเราแต่เขาเก๋ๆนะนะคะ นะคะ สีหมากสุกนี่คุณสุมาสองผืนนะคะ นะคะ จะแดงก็ไม่ใช่จะส้มก็ไม่ใช่เขาว่านะสีหมากสุก มีผืนมาใหม่ผืนหนึ่งก็คือตัวบานเย็นชมพูนะคะ ชมพูหวานๆแต่ชมพูมอๆหน่อยแต่เขาไม่ได้ว่า ชมพูจ้าดเลยนะคะนะคะ นะคะ น่าจะเหลือผืนเดียวนะคะผืนนี้เหลือผืนเดียวนะคะ ตัวนี้ชมพูเนาะเหลือผืนหนึ่ง มามาแล้วก็ขายหมดค่ะนะคะตัวนี้สีครามนะคะ ที่เหลืออันเก่านะคะลายครามนะคะแต่เป็นลายนี้นะคะสีครามนี่ก็เก๋นะคะ สีครามเราก็ใส่ได้จนอายุไขเรา <laughs> สีครามนะคะเขาเรียกสีครามแต่น้ำเงินก็ไม่ใช่เขาเป็นครามนะคะอันนี้คือสีเทานะคะ เห็นไหมคะสีเทาเขาก็สวยนะคะพูดถึงนะคะ นะคะก็สีเทานะคะ สีเทาแล้วก็มีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้น้ำเงินน้ำเงินนี่เด่นนะนะ ยกขึ้นก็คือเด่นทันทีนะคะ ลองใส่กับตัวสุดสิ <laughs> เมื่อวานนี้น้องเขามาซื้อนะคะ เขามาซื้อระหว่างแดงกับชมพูเขาว่าให้คุณสุทาบ และอีกคนหนึ่งเขาเลยบอกว่าโอ้ยไปให้ไม้แขนสวยทาบ <laughs> ก็ต้องสวยทุกตัวเขาว่านะสุดเลยขำว่าไม่หรอกนะนะอันนี้ตัวเขียวนะคะนะคะเขียวนะคะ เขียวนะคะ เขียวก็ออกเขียวเขียวมิ้นมิ้นหน่อยนะคะไม่ได้เขียวโดดไปนะคะ ตัวนี้สีเปียกมังคุดนะคะ สีเปียกมังคุดสีนี้เก๋ดีนะ <laughs> แล้วก็สีเทาอีกผืนหนึ่ง นะคะ สีเทาคุณสุน่าจะเหลืออยู่สองผืนสามผืนเหลือเยอะๆนะคะแล้วตัวนี้เป็นลายเก่าลายเก่าที่เหลือนะคะ คิดลายเก่าที่เหลือเขาก็โดดเด่นดีนะมีน้องคนหนึ่งเขาซื้อไปผืนหนึ่งเขาก็ใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกคุณสุถ่ายรูปนะคุณสุเลยว่าน้องจ๋าเดี๋ยวมาซื้อใหม่นะ <laughs> รู้สึกนาทีไปเยอะแล้วนะคะปรับเขาปรับ